เฮ้ยเรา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 ถอยเราถอยไปเล่นหินหินนี่หมดเลยไปเล่นหินไป
เยอะแล้วนะ
ถอยถอยถอยพี่ไอ้นี่ใครเนี่ยนู้เหรอ
พี่
ระวังระวัง
ตามโอ้
เจออะไรแล้ว
แกนแกนมาแล้วแกนต้องเล่น
เจออะไร
แก่นเขารั้วไหม
แกน
เห็น
ติดตายติดตายติดตายอีก
แกนมันจะตายแกนต้องยัดอ่ะเดินยัดอ่ะเดินยัดเดินยัดมันอยู่มุมระวังระวัง
โอ้โหเหี้ยบลิกคอ
แกนมันยังไม่ตาย
ไม่ไม่ปล่อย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 แล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วผมเก็บของเพื่อนอยู่ใครเนี่ยรีบเข้ามาดิ
ยิงยิงแกนยิงเออ
ตาย
สวยเหี้ยโง่เอาฟาร์มัสแกนแกน
ขอเล่นฟาร์มัสขอเล่นฟาร์มัส
เออ
รีบดิมึงตั้งโล่เก็บนะมึงมึงตั้งโล่เก็บนะตั้งโล่เก็บนะ
พี่กิจยิงได้ไหมพี่กิจ
บ้านดำบ้านด
โนโนโนลองทำเลยนะ
เดี๋ยว
สวย
ไอ้ตรงตรงนี้มีป่ะ
โนปีนได้ไหม
ำบ้านดำเใครใครอยู่บ้านดำวะ
โนตั้งโล่ก่อนเลยโนตั้งโล่ก่อนเลย
โนมันอยู่ด้านในเลยฟาร์มเล็กอ่ะด้านในละ
ไม่ใช่ไม่ใช่โนโนเอาฟาร์มเล็กฟาร์มเล็กอย่างเดียวเราเล่นฟาร์มเล็กฟาร์มเล็กอย่างเดียว
ยิงดิยิงดิใครอ่ะ พี่แก่นโล่หมดหรอพี่แก่น
ไอ้เหี้ยบ้านดำอ่ะบ้านดำ
โนโนโนทิ้งของมากูดิดเองที่เหลือมึงต้องดิดต้องดิดหนึ่ง
เอาขอเล่นฟาร์มัสฟาร์มัสจะแตกแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไม่มีแล้วใช่ไหม
เฮ้ยบ้านแดงเพียบเลยยืนยืนตรงนั้นไม่ได้นะ
อย่าอย่าอยู่นะ
โนกูไปแล้วนะกูดิดแล้วนะ กูจะตายเฮ้ยมันมาแล้ว
โดนเลย
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่กดให้อยู่
อีกหนึ่งวิเรียบร้อยกูดิดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราอยู่จุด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 อย่าห้าวห้าวอย่าอย่าอย่าวิ่งห้าวห้าวแบบแบบผมนะไม่งั้นอยู่หน้าล็อบบี้เฮ้ยเราเราโถมทีเดียวเลยเราไม่ต้องแยกไปเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน เราไปอยู่อู่ก่อนอยู่อู่ก่อนอยู่อู่ก่อนแม่งเดี๋ยวโถมไปทีเดียวเลยอ่ะใครอยู่หลังสุดอ่ะช่วยยิงได้นะคนที่อยู่หลังสุดอ่ะ
เราเคลียร์เลยเราเคลียร์เลยเราเคลียร์เลยตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยไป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 ขอโยดาคนหนึ่งปีนปีนโยดาสองคนปีนโยดาสองคนเดี๋ยวตั้งโล่ให้
ขึ้นใน พี แอล เอส อ่ะ ยิงแรง
เร็วดิเร็วดิมันจะติดกันนะ
ไปเลยไปเลยไปหมดเลยไปหมดเลย ยิงตายหนึ่งตายหนึ่ง
ระเบิดระเบิด
เออพี่พี่เบนซ์อยู่ด้านบนนะอยู่กับพี่เบนซ์สองคนที่ขอขออีกคนหนึ่งขออีกคนหนึ่ง
ตายตาย
ยิงโล่ดิ ไม่ยิงโล่อ่ะยิงโล่หน่อย
ยิงแล้วพี่ยิงแล้วทุกคนให้โจโจ้แล้ว
ยิงโล่ดิยิงโล่
กูเองกูเองมา
เข้าไปดีอย่าดุดของก่อน
เฮ้ยเพื่อนแตกนอกรั้ว
ไปไปไปบนหลังคาไปบนหลังคาคนหนึ่งบนหลังคาคน
มีมีตัวเดียวนะตัวตัวเดียวนะ
ขอบนหลังคาคนหนึ่งขอบนหลังคาคนหนึ่ง
รั้วไม้รั้วไม้ที่พี่เคาะ
มีแค่ตัวเดียว
ขอหน่อยขอหน่อยตายตายตาย
ตายมันตายมันตาย
ขอขอบนบนคนหนึ่งที่เหลือเก็บของที่เหลือเก็บของให้หมด
รีบดูรีบดู
รีบดูเลยมึงรีบดูเลยจะสั่งไปด่วนเลยไปด่วนต้องรีบไปด่วน
เก็บไปให้หมด
หมดตอนนี้อยู่เต็นท์หมดเลยตอนนี้รีบๆเลย
ของข้างหลังให้ช่วยกันดู
แต่อยู่ไกลอยู่แต่อยู่ไกลอยู่
เราวิ่งไปดิสตรงนู้นนะแปดห้านะ อย่าดิสตรงนี้นะใครดิสได้ก็ดิสเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวมันออกันเว้ย
กูดิดแล้ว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 
เติมแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
คุยหลังหินตีได้ป่ะเฮีย
มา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 
ยืนจุด
หินสี่มันตายยังหินหินสี่หินสี่เอาหินสี่ก่อนนี้
เก็บ
เออโอ๊ตกดไว้
เฮ้ยมาเอาหินสี่ดิ
มามามา
หินสี่ก่อน
บนอู่มีนะบนอู่
ตายบนอู่มีบนอู่มีระวังเอ็มเอ็มเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ยาว
เคลียร์ของเคลียร์ของ
มีปืนไหมมีปืนไหม
เฮียเคลียร์เคลียร์เลยเก็บของไปเก็บของไปผมดูให้ดูดูให้
ตายพลิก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 ตาย
บนอู่มีบนอู่มีกูโดนกูโดนฟาร์มัส
แปดห้าหลังเข้าแปดห้า
มายิงหน่อยไอเอ็มไอเอ็มยิงหน่อยเอ็มเอ็มอย่าเอ็มอย่าวัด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 
ตายหนึ่ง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 ผู้คุมเห็นผู้คุมเห็น
ฟาร์มัสฟาร์มัสอยู่
เกิดให้ตัดเกิดให้
เอ็มเอ็มเอ็ม
ตัดเกิดให้สามตัวแล้ว
เอ็มขวามือขวามือใครอยู่หินเซีย
เอ็ม
ผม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 
ตาย
คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์
ตายตาย
จะตายจะตายดันเลย
เฮ้ยแอมเอามาหน่อยมาโอ้โหเหี้ยฟาร์มัสแม่งไอ้เหี้ย
รอรอรอมึงขวามึงขวารอ
แอมแอมรอรอรอฟาร์มัสคมฟาร์มัสคม